เกลี่ยก็คือกลืนไปเลย ไม่เป็นคราบ กลืนไปเลย แทบไม่ต้องเกลี่ยเห็นไหมคะ หายไปเลยแล้วไม่เป็นคราบเลยแต่ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม เห็นรอยไฝเห็นอะไรอยู่นะ เพราะว่านี่ไม่ได้ใช้แอปอะไรเลย นิ้วก็เกลี่ยได้นี่ จึ๊บจึ๊บ ทาเหมือนครีมแบบครีมบำรุงเลยอะ เห็นไหม อ่ะสมมติฉันจะปัดให้ดูว่าฉันแต่งหน้า ทำให้ดูว่าแต่งหน้าแล้วก็ทาแป้งทับได้ ขูดขูดเลย แน่นๆ เห็นไหม ใช้เครื่องสำอางทาทับลงไปก็ไม่เป็นคราบเนี่ยมันเนียนเข้าไปเลยไม่รู้มันทำยังไง อ่ะ ปาดลงไปอีกดูนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันก็ยังเนียนยิ่งเนียนของเข้าไปอีกเห็นไหมคะทุกคน ตัวอื่นเนี่ยทาทับลงไปอ่ะเป็นคราบนะเหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็นแป้งเหมือนเคลือบผิวและเนียนเบลอรูขุมขนในสามวิทันทีเลยนะคะ ตัวนี้เลย